สวัสดีครับพบกับผมช่างเอ็มซอยกอไผ่อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเจ้ากล้อง vstarcam c18s คราวที่แล้ว ผมแนะนำการใช้งานแบบ Wi-Fi ของตัวกล้องกับโทรศัพท์ ในกรณีที่ บ้านเรายัง ไม่มี Wi-Fi นะครับ เพราะเราจะเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับตัวกล้องโดยตรง แต่ ในกรณีที่เราจะออนไลน์จากภายนอกมา สู่ตัวกล้องเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ มันจะได้ในระยะแค่ไม่เกิน15 เมตรนะครับ คราวนี้บ้านของท่านที่มี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ หรือว่า Wi-Fi เพิ่งเข้ามาทีหลังเนี่ย เราจะสับ ให้กล้อง ไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเรายังไงเดี๋ยวมาลอง ใช้งานดูนะครับ แล้วก็มีแนะนำเพิ่มเติม นะครับว่า เจ้า C18S เนี่ย มันสามารถ ใช้งานกับNVR เพื่อบันทึกให้มีความยาวนานขึ้นเป็นเดือน ขึ้นก็ได้นะครับ คือเพิ่มขนาดฮาร์ดดิสก์ลงไปมันก็จะเพิ่ม ชั่วโมง เพิ่มวันไปได้อีก ใส่ได้ถึง4จิก4เทราไบต์นะครับไม่ใช่4จิก ฮาร์ดดิสก์มันจะมี1เทราไบต์2เทราไบต์แล้วก็โดดไป4เทราไบต์นะครับ กรณีที่ ท่านยังไม่มี Wi-Fi ที่บ้านยังไม่มี Wi-Fi ครับ ท่านสามารถ ใช้กล่อง NVR แล้วก็ เจ้า C18S เนี่ย หรือว่ากล้อง vstarcam ทั่วไปได้ทุกรุ่นนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือเจ้า Hub Switch นะครับเป็นของ D-Link ก็ได้ของ TP-Link ก็ได้ 10/100 ก็ได้ 10/1000 ก็ได้อันนี้เป็น D-Link 10/1000 ขนาด เขาเรียกว่ากิกะบิตนะครับ แต่ขนาดที่เป็น 10/100 ก็สามารถใช้ได้ครับ ผมใช้อยู่ แล้วมันก็จะมี ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งคือสมมุติว่า กรณีที่กล้องมันอยู่ไกลระยะ ประมาณ100 เมตรนะครับอย่าให้เกิน100 เมตร ท่านสามารถเดินสายแลน ท่านลากสายแลน ไปยาวๆได้เลย ระยะประมาณ100 เมตร และอีกอย่างหนึ่งลองถ้าในจุดที่เราติดตั้งกล้องเกิดไม่มีไฟเราจะทำยังไง ผมก็มีอุปกรณ์ที่มาแนะนำอีกหนึ่งตัวก็คือ PoE splitter ก็คือ เราแค่เดินสายแลนไป เส้นเดียวเนี่ยครับ แล้วมันก็จะไปแยก ไฟกับข้อมูลเนี่ย ที่ระหว่างปลายกล้อง ตัวกล้องกับ nvr โดยที่ระหว่างทางเนี่ยเราไม่ต้องไปเดินสายไฟ ทำให้เราไม่ต้องไป ประหยัดขึ้นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยว่าไฟที่วิ่งไปเป็นไฟแค่ 12 โวลต์PoE splitter เนี่ยมันจะมีให้ใช้เฉพาะ 12 โวลต์นะครับ C7824 นั้นเป็นไฟ 5 โวลต์ยังไม่ได้นะครับ วิธีใช้งานเดี๋ยวผมแนะนำตัววิธีใช้งาน PoE splitter นี้ก่อนนะครับ ก็คืออะแดปเตอร์นี่เรายังใช้อยู่นะครับ เราเสียบอะแดปเตอร์ที่ต้นทางของเราเนี่ย เสียบอะแดปเตอร์ต้นทางแล้วก็ให้อะแดปเตอร์เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ เจ้า ถ้ากล้องแค่2ตัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เสียบจากเราเตอร์ Wi-Fi ของท่านเลยก็ได้ อ๋อแต่ถ้าท่านไม่มี Wi-Fi ท่านก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัว nvr มันจะมีช่อง LAN เนี่ยช่องเดียว วิธีก็คือเราเสียบอะแดปเตอร์ เข้าไปแล้วก็ เสียบ PoE splitter เนี่ย เข้าไปที่ ตัว Hub Switch จากนั้นนำอะแดปเตอร์ ที่เสียบไฟแล้วเนี่ยมาเสียบเข้าตรงนี้ จากนั้นนำสายแลน มาเสียบ หนึ่งฝั่ง เนี่ยพอนึกภาพออกไหมครับ มันก็จะเหลือเส้นเดียวเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะฝากไปกับสายแลนเขาเรียกว่า PoE Split PoE ก็คือ Power over Internet มันจะฝากไปกับ สายแลนแล้วพอเวลาไปถึงตัวกล้อง เราก็แค่เอาสายแลนเนี่ยเสียบตัวที่ปลาย จากนั้น ที่ตัวกล้อง มันจะมีช่องเสียบ power ก็เสียบ power เข้าไป แล้วก็เสียบสายแลนต่อตรงนี้ ครับ แค่นี้ครับ ข้อมูลจากกล้องมันก็จะวิ่งมาที่ Hub Switch ต่อจากนั้นเรานำสายแลนอีกตัวเสียบจาก Hub Switch ไปเข้ากล่อง nvr แค่นี้มันก็จะเป็นกล้องวงจรปิดแล้วครับ ท่านสามารถ control ได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีWi-Fi อินเทอร์เน็ต แต่ถ้าท่านต้องการออนไลน์จากข้างนอกที่ใดก็ได้นอกบ้านเราเข้ามาดู ท่านก็ต้องมี Wi-Fi จาก True 3BB อะไรก็ได้ แล้วท่านก็ต่อสายแลนจาก กล่อง Wi-Fi มาเข้า Hub Switch อีกครั้งหนึ่ง เมื่อนั้นท่านสามารถออนไลน์จากข้างนอกมาได้ อันนี้ กรณีที่ สามารถเพิ่มกล้องได้ ทั้งหมด 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 ตัวนี้ไว้ต่อกับ ตัวนี้ไว้ต่อช่องนี้ไว้ต่อกับNVR จะเพิ่มได้ 5 ตัวครับถ้าท่านต้องการออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะช่องนี้จะต้องไปเสียบกับเราเตอร์ Wi-Fi 1 2 3 4 5 2 3 4 5ได้ 6 ตัวครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเมื่อเรา จะสับจาก จะใช้เป็นแบบธรรมดาธรรมดาก่อนนะครับ ที่ชุดนี้เดี๋ยว ผมจะต่อกับ NVR ให้ดูด้วย ว่า มันสามารถใช้งานยังไงนะครับ ใช้งานดีครับกับกล่อง NVR คราวนี้เราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปก่อน เมื่อเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้ว คราวก่อนเนี่ยเราเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ไว้ Wi-Fi ตัวกล้องไว้ แต่ว่า ผมได้เคยสับไปครั้งหนึ่งแล้ว ฉะนั้นกล้องมันก็จะไม่ปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าผมพูดว่าเราสับให้มันไปจับกับ Wi-Fi บ้านแล้วเนี่ย เราจะค้นหา Wi-Fi ของจากตัวกล้องไม่เจอ วิธีการก็คือเราต้องกด Reset ที่ตัวกล้องเพื่อให้มันปล่อย สัญญาณ Wi-Fi ออกมา เราเปิดกล่องก่อนนะครับ เปิด ช่องนี้ก่อนแล้วก็ ปุ่มนี้คือปุ่ม Reset กดไปประมาณ 5 วินาที เมื่อเรากด Reset ไปแล้วนะครับ วิธีกด Reset กดให้มัน ทิ้งช่วงไว้ประมาณ 5 วินาที มันจะมีเสียงจึ๊ก คือกล้องมันรับรู้ แล้วมันจะปล่อย สัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับ เราก็ไปเข้าไปตรงตั้งค่าเชื่อมต่อ Wi-Fi มันจะขึ้นชื่อว่า IPC 230271 ตัวนี้นะครับ เราก็เชื่อมต่อได้เลย เหมือนการติดตั้งครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมี เปลี่ยน นิดหนึ่งเพื่อให้มันจับกับ Wi-Fi บ้าน มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อกับตัว IPC ตัวนี้แล้วเราก็ไปที่แอป แล้วก็บวกกล้องเหมือนเดิม ค้นหาแบบรวดเร็ว
Please use app for Wi-Fi configuration.
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ รหัส Wi-Fi ก็คือ 012345678 9
Place your smartphone.
ให้โทรศัพท์ค้นหา เมื่อโทรศัพท์มันเงียบเสียงแสดงว่ามันค้นหาเจอแล้วให้มันสักครู่หนึ่งครับ มันจะมีรูปกล้องขึ้นมา เหมือนกับการ รีเซ็ตใหม่เลยนะครับ รหัสจากโรงงานคือ8 6ตัว เหมือนเดิมครับ เราจะต้องใส่รหัสใหม่ ตั้งค่ารหัสใหม่นะครับ 8688 ตัว เมื่อเราติดตั้ง ค้นหาสำเร็จแล้วสามารถดูกล้องได้แล้วเนี่ย ดูทั้งกล้องทั้งย้อนหลังใน SD card ได้แล้วเนี่ย กล้องตัวนี้มันบันทึกเสียงได้นะครับ ฉะนั้นแต่ถ้าเราดูผ่านแอป iPhone เนี่ย เราจะต้องตั้งค่าให้มันบันทึกเสียงด้วยนะครับ มันถึงจะมีเสียงออกมาเวลาเราดูย้อนหลัง คราวนี้เราจะสับให้มันไปจับกับ Wi-Fi บ้านยังไง ก็กดรูปเฟือง Wi-Fi กล้องจะค้นหา Wi-Fi บริเวณนั้น ขึ้นมา ให้เราหาชื่อ Wi-Fi ของบ้านเรา หรือว่าท่านใช้ Hotspot หรือว่า Pocket Wi-Fi ก็ใช้ได้นะครับ มันจะขึ้นชื่อขึ้นมา นี่ครับ Wi-Fi ที่บ้าน ขออนุญาตใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านนะครับ เมื่อใส่รหัส Wi-Fi แล้วเนี่ย เราก็ตอบตกลง กล้องมันจะรีเซ็ตตัวเอง เมื่อกล้องมารีเซ็ตแล้วเนี่ย เราจะต้องทำดังนี้นะครับ คือโทรศัพท์เราเนี่ยต้อง ออกจากแอปไปก่อน แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านเราก่อน โอเค มันเชื่อมต่อให้ละ เวลา เราเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านเราเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปดูแอปใหม่ รอสักครู่ กล้องมันกำลังรีเซ็ตตัวเองอยู่ โอเค ถ้าอย่างนี้แสดงว่า โอเคครับ กล้องออนไลน์ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว โดยที่กล้องจับกับ Wi-Fi บ้านเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดไฟได้เหมือนเดิม เปิดไซเรนได้เหมือนเดิม ตั้งค่าความชัดได้เหมือนเดิม กล้องตัวนี้ต้องตั้งให้บันทึกเสียงนะครับ ถ้าเราไม่ไปตั้งให้มันบันทึกเสียง มันจะไม่มีเสียง ช่วงที่เรา กล้องมันเพิ่งติดตั้งใหม่ๆเชื่อมต่อใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะยัง ช้านิดหนึ่งนะครับ เราลองดูคลิปนี้นะครับ เต็มจอ เราดูย้อนหลังถ้าเราตั้งบันทึกเสียงไว้ให้เปิดเสียงที่โทรศัพท์ด้วยนะครับ มันจะบันทึกทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมต่อ ให้ NVR เชื่อมต่อกับกล้องดูนะครับ ว่า เราทำยังไง แล้วก็ ลองใช้ NVR แล้วก็ Hub Switch ก็ PoE Splitter เนี่ยดูที่ว่ามัน ต่อยังไงนะครับ เดี๋ยวมันจะนานครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อลองดู คราวนี้เรามาดูที่ การค้นหาระหว่าง NVR กับกล้อง C18S นะครับ เจ้าตัวกล้อง C18S ช่วงนี้ ผมจะให้มันค้นหาแบบ on Wi ก็คือไร้สาย ก็คือเจ้า NVR ที่ผมมีตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่ของ vstarcam นะครับ ตัวนี้จะดีกว่าคือเป็น H265 และ H264 คือมันรับได้ทั้ง มีสายไร้สาย แล้วก็มีเสียงด้วย สามารถฟังเสียงได้ด้วย แต่ตอนนี้ผมจะให้ NVR เนี่ยมันค้นหาเจ้า C18S นะครับ โดยการ คลิกขวานะครับ ปกติแล้วถ้าเรายังไม่ได้ค้นหาเนี่ย หน้าจอมันจะดำๆเนี่ย ถ้ามันยังไม่เจอ คลิกขวาแล้วมาที่ Channel Set ให้คลิกคำว่า Quick Set ให้ NVR เนี่ยมันค้นหา ใน ละแวกนี้ว่ามันเจอ กล้องที่เป็น on Wi เนี่ยกี่ตัว เมื่อมันค้นหาพบแล้วนะครับ มันก็จะ มีภาพขึ้นมาเลย แล้วคลิก Apply Apply แล้วก็ Exit ออกไป มันพบแล้วนะครับนี่ ผมติดตั้งไว้ <coughs> ผมส่องหน้ากล้องเข้าไปในครัว ความคมชัดสูงมาก แล้วเราก็สามารถฟังเสียงมันได้ กล้อง C18S นะครับ เดี๋ยวโอ้ผมคลิกเสียงมัน กล้อง C18S ตัวเนี้ยมันบันทึกได้ทั้งเสียงแล้วก็ภาพนะครับ ถ้าเรานำไปต่อกับ NVR เนี่ยที่ มันต่อลำโพงออกได้เนี่ย เวลาเราดูสดเนี่ยเราฟังเสียงได้ แต่มันถ้า กล้องกับ NVR มันอยู่ระยะใกล้ๆกัน มันจะหอนอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ฟังเสียงได้ ดูภาพไปด้วยฟังเสียงไปด้วย คราวนี้ถ้าเราดูย้อนหลัง อย่าลืมนะครับว่าเราฟังเสียงได้ด้วย เราลองดูย้อนหลัง Playback Channel 1ก็คือช่องที่1เลือก สีเขียวนี่คือบันทึก เราจะได้ยินเสียงที่กล้องบันทึกไว้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับกล้องตัวนี้ใช้งานผมว่า แจ๋วมาก เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้า เราต่อสาย แล้วก็เข้ากับ Hub Switch เนี่ย มันก็จะใช้งานได้เหมือนกันไหม อันนี้ผมได้ทดลอง ต่อนะครับ ตัว PoE Splitter เข้ากับตัวกล้อง อันนี้นะครับ ตัว ลากสายแลนมาเส้นเดียว แล้วก็ มาจ้ำ ขั้ว 12 โวลต์กับ ขั้ว RJ45 ของสายแลนเนี่ย แล้วก็ต่อสายแลนมาเส้นเดียวระยะทางประมาณไม่เกิน 100 เมตรนะครับ เนี่ยลากมาเส้นเดียวครับ เพราะฉะนั้นจาก ลากสายแลนเนี่ยมาเส้นเดียว แล้วก็มาถึงตัว hub switch เราก็ ต่อเข้าขั้วสายแลนแล้วก็เอาขั้วสายแลนไปต่อ hub switch อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วก็มันจะมีขั้ว power 12 โวลต์เนี่ย ขั้ว power 12 โวลต์เนี่ยเราก็ไป ต่อกับปลั๊กไฟ เท่านี้ครับ มันก็ NVR ของเราก็จะรับภาพจาก กล้อง C18S ได้แล้วครับ คราวนี้ไปดูหน้าจอกันครับ มาครับ กล้อง จะรับเสียงรับสัญญาณภาพได้ไวกว่า Wi-Fi นะครับ ก็เหมือนเดิม เสียงก็ออกเหมือนเดิม ก็ถ้าต่อสายมาก็ฟังเสียงได้เหมือนเดิม ครับ ต้องให้กล้องมันอยู่ห่างจากตัว NVR หน่อยครับ เสียงจะไม่ได้หอน ครับ ก็ สนใจก็ LINE มาคุยกันได้ครับ ว่าจะเอาไป DIY ผมว่าทำไม่ยากครับ สามารถแนะนำได้ครับ สำหรับคนที่ชอบ DIY ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม